เธอเคยเป็นแค่คนรับใช้ในบ้าน แต่วันนี้เธอกลายเป็นเจ้าของทุกสิ่งที่เคยถูกมองข้าม อยากรู้ไหมว่าอะไรทำให้เธอเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ขนาดนี้ คลิกดูตอนนี้แล้วคุณจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง เรื่องนี้เกิดขึ้นในบ้านหลังใหญ่ ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขาอันเงียบสงบ บ้านหลังนี้เคยเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความร่ำรวยและอำนาจ แต่สำหรับเธอนั่นคือคุกที่ไม่มีทางหนี เธอแต่งงานกับชายผู้มั่งคั่ง แต่ครอบครัวของเขาไม่เคยให้ความเคารพ พวกเขามองเธอเพียงแค่เป็นผู้ดูแลบ้าน คนรับใช้ที่ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนพอใจ แต่ความอดทนของเธอเริ่มหมดไป วันแล้ววันเล่าเธอต้องล้างจานทำความสะอาด และดูแลลูกๆของพวกเขา ในขณะที่เธอรู้สึกเหมือนเป็นเพียงเงาที่หลงเหลือ เธอหายไปจากทุกๆการสนทนา ไม่มีใครเคยถามความคิดเห็นของเธอ จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอพบหนังสือเก่าที่ซ่อนอยู่ในห้องทำงานของสามี หนังสือที่เล่าเรื่องราวของครอบครัวเขา และการก่อตั้งทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่พวกเขามี เธอหยิบหนังสือขึ้นมาด้วยมือที่สั่น รู้สึกถึงความเย็นที่ทะลุผ่านกระดาษแข็งของหนังสือ ในขณะที่เธอเปิดหน้าหนังสือ เธอก็พบข้อมูลบางอย่างที่ทำให้หัวใจของเธอกระตุก ข้อมูลที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน ชื่อของเธอถูกเขียนอยู่ในหนังสือเล่มนั้น ไม่ใช่ในฐานะภรรยา แต่เป็นเจ้าของที่ดินแห่งนี้ ในฐานะผู้ที่จะได้รับมรดกทั้งหมด เธอเริ่มตั้งคำถามในใจ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมครอบครัวของเขาถึงปกปิดเรื่องนี้จากเธอ มือของเธอสั่น เสียงลมหายใจของเธอดังขึ้นในห้องที่เงียบสงบ ภาพทั้งหมดเริ่มหมุนรอบตัวเธอ เธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เริ่มตื่นขึ้นภายในตัวเธอ เธอไม่ใช่แค่ภรรยา เธอเป็นเจ้าของที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ส่วนหนึ่งของบ้าน แต่เจ้าของทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่เคยทำให้เธอรู้สึกต่ำต้อย ตอนนี้กลับกลายเป็นพลังที่ไม่มีใครคาดคิด สิ่งที่เธอจะทำต่อจากนี้ ไม่อาจคาดเดาได้ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ เธอจะไม่ยอมให้ใครมาดูถูกเธออีก ไม่แม้แต่ครอบครัวของสามี การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเริ่มต้น และมันจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปเธอก้าวออกจากห้องทำงานด้วยหัวใจที่เต้นแรง ทุกย่างก้าวของเธอเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความกลัว เธอสามารถรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่เข้ามาครอบงำจิตใจของเธอ ทุกอย่างรอบตัวเธอเริ่มเปลี่ยนแปลง บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และคำพูดที่ไม่เคยสนใจเธอ ตอนนี้กลับกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความเงียบสงบที่แปลกประหลาด เสียงฝีเท้าของเธอดังลั่นในบ้านที่มืดมิด เธอเดินไปที่ห้องทานอาหาร ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนเป็นเพียงห้องที่ถูกทอดทิ้ง ไม่มีเสียงพูดคุย ไม่มีการมองหน้ากันอย่างเคย เธอเห็นสามีของเธอนั่งอยู่ที่โต๊ะ ใบหน้าของเขาดูเครียดและเคร่งขรึม เขาเงยหน้าขึ้นเมื่อเห็นเธอเข้ามา สายตาของเขาดูเหมือนจะบ่งบอกถึงความรู้สึกบางอย่าง แต่เธอไม่รู้ว่ามันคืออะไร เธอรู้หรือยัง เขาถามด้วยเสียงที่แหบแห้ง เธอนิ่งไป ไม่ตอบอะไร แค่ยืนอยู่ตรงนั้น ในขณะที่ทุกอย่างเริ่มประจักษ์แก่เธอ ความเงียบในห้องยาวนานจนแทบจะทนไม่ได้ เธอสามารถรู้สึกถึงความตึงเครียดที่สะสมในอากาศ เขายังคงนั่งอยู่อย่างนั้น เหมือนพยายามจะบอกอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมาจากริมฝีปาก เธอเดินไปที่โต๊ะ แล้วหยิบเอกสารที่เขาทิ้งไว้บนโต๊ะ เอกสารที่มันจะบอกทุกสิ่งทุกอย่าง เกี่ยวกับทรัพย์สมบัติและมรดกที่เธอเป็นเจ้าของ เธอพลิกมันไปมาด้วยมือที่เย็นชา มันไม่ใช่แค่เรื่องของเงินหรือที่ดิน มันคือการที่เธอจะได้สิทธิ์ทั้งหมด สิทธิ์ที่เคยถูกปิดบัง เธอรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในใจ เหมือนโลกทั้งใบกำลังจะหมุนไปในทิศทางที่แตกต่าง ทำไม เธอถามเสียงต่ำ ทำไมถึงไม่บอกฉัน สามีของเธอเงียบ สายตาของเขาดูเศร้าและสับสน เธอเห็นเขาพยายามที่จะพูดอะไรบางอย่าง แต่คำพูดนั้นกลับไม่สามารถออกจากปากได้ เธอกลับยิ้มเล็กน้อย ยิ้มที่เต็มไปด้วยความเย็นชาและความเข้าใจ ในที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มคลี่คลาย ในขณะที่เธอยืนอยู่ในห้องนั้น กับการรู้ว่ามันจะไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิม มันเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่น่ากลัว บางสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน และไม่มีใครในบ้านหลังนี้ ที่จะหยุดเธอได้เธอกลับหันหลังให้กับสามีที่นั่งอยู่ตรงนั้น ความรู้สึกในใจของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกคำพูดที่เขาเคยพูดกับเธอ ตอนนี้กลับกลายเป็นเพียงเสียงว่างเปล่า เธอเดินออกจากห้องอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ความคิดในหัวของเธอกำลังหมุนวน สิ่งที่เคยเป็นความฝันของเธอ ตอนนี้กลับกลายเป็นแค่ภาพหลอกตา เธอไม่ใช่แค่ภรรยาของเขาอีกต่อไป เธอเป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่าง และสิ่งนั้นไม่ใช่แค่การครอบครองบ้านหลังใหญ่ มันคือการมีอำนาจเหนือชีวิตและอนาคตของทุกคนในบ้านนี้ เธอเดินไปยังห้องของเธอ เปิดประตูแล้วเดินเข้าไป ทุกอย่างในห้องนั้นดูคุ้นเคย แต่ตอนนี้มันกลับรู้สึกแปลกประหลาด เธอเห็นกระเป๋าของเธอที่วางอยู่บนโต๊ะ มันเหมือนเป็นสัญญาณบางอย่าง เธอไม่เคยคิดว่าเธอจะต้องทำอะไรกับมัน แต่ตอนนี้เธอกลับรู้สึกถึงบางสิ่งที่ดึงดูดให้เธอเปิดกระเป๋านั้น มือของเธอหยิบกระเป๋าขึ้นมา แล้วเปิดมันออก ในนั้นมีเอกสารอีกชุดหนึ่งที่ไม่ได้เคยเห็นมาก่อน เอกสารที่มีลายเซ็นของสามี เอกสารที่ชัดเจนว่าเขาจะมอบทรัพย์สินทั้งหมดให้กับเธอ ไม่เพียงแค่ที่ดิน แต่ยังรวมถึงธุรกิจและทุกสิ่งที่เขาเคยสร้างขึ้น เธอมองเอกสารนั้นด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น มันเหมือนกับการปลดปล่อย ทุกสิ่งที่เธอเคยเผชิญมาจากครอบครัวของเขา ตอนนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่เธอสามารถควบคุมได้ เธอไม่ต้องเป็นแค่ผู้ดูแลอีกต่อไป เธอเป็นเจ้าของทุกสิ่ง และมันก็เริ่มปรากฏชัดขึ้นในจิตใจของเธอ ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำมาซึ่งสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่แค่ในเรื่องของทรัพย์สิน แต่ยังเป็นเรื่องของความยุติธรรมที่เธอจะได้รับ เธอหลับตาลงชั่วขณะ รู้สึกถึงพลังที่ไหลเข้ามาในตัวเธอ มันเหมือนกับไฟที่เริ่มลุกโชน และเธอจะไม่ปล่อยให้มันดับลง เธอกำลังยืนอยู่บนขอบของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่เคยทำให้เธอรู้สึกด้อยค่ากลับกลายเป็นพลังที่เธอใช้ได้ และเธอก็พร้อมที่จะเผชิญกับอนาคตที่ไม่อาจคาดเดาได้เธอเปิดตาขึ้นอีกครั้ง ความมืดในห้องเหมือนจะค่อยๆสลายไป สิ่งที่เคยเป็นอุปสรรคในชีวิตของเธอ ตอนนี้กลับกลายเป็นแรงผลักดัน เธอรู้สึกเหมือนกับว่าเธอได้ยืนอยู่บนยอดเขาที่สูงที่สุด ทุกๆก้าวที่เธอจะเดินต่อไป จะเต็มไปด้วยพลังและความมั่นใจ เธอก้าวออกจากห้องของเธออีกครั้ง ด้วยการตัดสินใจที่เด็ดขาดในใจ ไม่ว่าจะเป็นสามี หรือแม้แต่ครอบครัวของเขา ตอนนี้มันไม่มีความหมายอีกต่อไป สิ่งที่สำคัญคืออนาคตของเธอ และความยุติธรรมที่เธอสมควรได้รับ เธอเดินกลับไปที่ห้องนั่งเล่น ทุกอย่างยังคงเงียบสงบเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เธอรู้ตอนนี้ คือทุกคนในบ้านนี้ จะต้องเผชิญกับสิ่งที่เธอจะทำ ไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนธุรกิจที่เธอจะทำให้มันเติบโต หรือการจัดการกับมรดกที่เธอได้มา เธอรู้ดีว่าไม่มีใครสามารถหยุดเธอได้ เธอยิ้มเบาๆ และเดินออกจากห้องนั้น เพื่อเผชิญกับอนาคตที่เธอจะสร้างด้วยมือของเธอเอง แต่ขณะที่เธอก้าวออกไป เธอกลับได้ยินเสียงบางอย่างจากด้านหลัง เสียงฝีเท้าที่เดินตามเธอมา เธอหันกลับไป และพบว่าผู้ที่ตามหลังเธอ ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นสามีของเธอ เขายืนอยู่ที่ทางเดิน สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเครียดและความสงสัย เธอจะทำอะไรต่อไป เขาถาม เสียงของเขาแตกต่างไปจากเดิม เหมือนเขากำลังรู้สึกถึงการสูญเสียบางสิ่ง แต่เธอไม่ได้ตอบ แค่เดินต่อไป ไม่สนใจสิ่งที่เขาจะพูดหรือทำอีกต่อไป เธอไม่ต้องการคำตอบจากเขาอีกแล้ว เพราะเธอรู้แล้วว่า ชีวิตของเธอในตอนนี้ มันเป็นสิ่งที่เธอควบคุมได้เองเธอเดินไปยังทางออกของบ้าน ในขณะที่เสียงฝีเท้าของสามียังคงตามมา แต่มันไม่ทำให้เธอหยุดเดิน เพราะในตอนนี้เธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งได้ เมื่อเธอเปิดประตูและก้าวออกไปข้างนอก ลมเย็นๆพัดผ่านผมของเธอ ท้องฟ้าสีครามยามเย็นส่องแสงลงมา เธอรู้สึกเหมือนกับว่าโลกทั้งใบกำลังต้อนรับเธอ การเดินออกไปจากบ้านนั้น ไม่ใช่แค่การจากไป แต่เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ชีวิตที่เธอเป็นผู้ควบคุม เธอหันหลังกลับไปมอง สามียังคงยืนอยู่ตรงนั้น เธอสามารถเห็นความผิดหวังในสายตาของเขา แต่เธอไม่รู้สึกสงสาร ไม่รู้สึกอะไรเลย เธอไม่ใช่คนที่ต้องพึ่งพาใครอีกต่อไป ชีวิตของเธออยู่ในมือของเธอเอง ลาค่ะเธอบอกเสียงเรียบ และเดินต่อไป ไม่หันกลับไปมองอีกครั้ง ทุกก้าวที่เธอก้าวเดิน มันคือการเปิดทางไปสู่สิ่งใหม่ สิ่งที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้สัมผัส แต่ตอนนี้มันเป็นของเธอแล้ว และเธอพร้อมที่จะยืนอยู่บนเส้นทางของตัวเอง โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับอดีต สิ่งที่เธอเคยทนทุกข์ และการถูกมองข้าม ตอนนี้มันคือแค่เงาในอดีต เธอไม่ใช่แค่เจ้าของที่ดิน เธอเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเอง และทุกสิ่งที่เธอทำในอนาคต จะไม่เกี่ยวข้องกับใคร นอกจากเธอเองเธอเดินออกไปจากบ้านหลังใหญ่ ในขณะที่แสงยามเย็นเริ่มจางหายไป และท้องฟ้ากลายเป็นสีดำสนิท เสียงฝีเท้าของเธอดังในความเงียบ ทุกๆก้าวที่เธอก้าวออกไปจากอดีต ยิ่งทำให้เธอรู้สึกถึงการปลดปล่อยที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน เธอไม่มองย้อนกลับไปอีก เพราะในใจของเธอไม่มีที่ว่างสำหรับความสงสารหรือความกลัว เธอไม่ต้องการให้ใครมาหยุดเธอ ไม่ต้องการให้ใครมาบอกเธอว่าเธอควรทำอะไร เพราะตอนนี้ เธอคือผู้ที่ควบคุมทุกสิ่งในชีวิตของตัวเอง เธอเดินไปตามถนนที่ไม่รู้จัก แต่ก็รู้สึกว่ามันคือเส้นทางที่เธอเลือกเอง มีบางสิ่งในหัวใจของเธอที่บอกว่า ไม่มีอะไรที่จะหยุดเธอได้อีกแล้ว สิ่งที่เคยถูกทำให้เธอรู้สึกด้อยค่า ตอนนี้กลายเป็นแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ เธอรู้ว่าในอนาคต เธอจะไม่แค่เดินไปข้างหน้า แต่จะก้าวข้ามอุปสรรคทั้งหมดที่ขวางทางเธอ เธอจะทำให้ทุกคนรู้ว่า ไม่มีอะไรที่สามารถทำลายเธอได้ ไม่ใช่แม้แต่ครอบครัวของสามี เธอจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาใหม่ โดยใช้พลังที่เธอค้นพบในตัวเอง ทุกการกระทำที่เธอทำ จะเป็นการพิสูจน์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเธอ ไม่เพียงแค่ในเรื่องของทรัพย์สมบัติ แต่ในเรื่องของการเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างที่มาขัดขวางชีวิตเธอ และในขณะที่เธอเดินไปข้างหน้า เธอก็รู้ว่า ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ ที่จะสามารถทำให้เธอถอยหลังได้อีกเธอเดินไปเรื่อยๆผ่านถนนที่ไม่รู้จัก แต่รู้สึกเหมือนกับว่าเส้นทางนี้คือเส้นทางที่เธอถูกกำหนดให้เดิน ท่ามกลางความมืด แต่ความมั่นใจในใจของเธอกลับสว่างไสวเหมือนแสงดาวในยามค่ำคืน เธอไม่รู้ว่าต้องไปที่ไหน แต่เธอรู้ดีว่าตัวเองจะต้องไป เสียงของโลกภายนอกเงียบสงัด เหมือนกับว่าไม่มีใครสามารถได้ยินเสียงหัวใจที่เต้นแรงของเธอ และในขณะที่เธอก้าวเดินต่อไป เธอกลับได้ยินเสียงบางอย่างจากด้านหลัง เสียงฝีเท้าที่ไม่คุ้นเคย มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เธอหยุดเดินทันที หันกลับไปมอง และเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินตามหลังเธอ ผู้หญิงคนนั้นมีท่าทางแปลกประหลาด เหมือนกับว่าเธอคุ้นเคยกับสถานที่นี้ และเธอรู้ว่า เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ คุณเธอถามเสียงเบา ผู้หญิงคนนั้นยิ้มให้เธอ ยิ้มที่เต็มไปด้วยความลึกลับ คุณทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ผู้หญิงคนนั้นพูด เสียงของเธอดูอบอุ่น แต่ในสายตาของเธอมีบางสิ่งที่ลึกซึ้งและท้าทาย คุณจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปเธอกล่าวต่อ เธอยิ้มเล็กน้อย แต่ในใจของเธอกลับรู้สึกถึงความตื่นตระหนก เพราะในเวลานี้ เธอไม่แน่ใจว่าโลกที่เธอกำลังก้าวไปนั้นคือโลกที่เธอเคยรู้จัก มันคือเส้นทางใหม่ที่เต็มไปด้วยคำถาม และสิ่งที่รอคอยอยู่ข้างหน้าก็คือการท้าทายที่ยิ่งใหญ่ เธอไม่แน่ใจว่าเธอจะสามารถรับมือกับมันได้อย่างไร แต่ในตอนนี้ สิ่งเดียวที่เธอมั่นใจคือ เธอจะไม่หยุดเดินผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ เธอสามารถสัมผัสได้ถึงความเย็นที่มาจากตัวของเธอ และลมหายใจของเธอที่เปลี่ยนแปลงอย่างแผ่วเบาในอากาศยามค่ำคืน คุณรู้ไหม ผู้หญิงคนนั้นถามเสียงต่ำ คุณกำลังจะเข้าสู่โลกใหม่ เสียงของเธอเหมือนจะพูดถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งหมด เธอรู้สึกถึงความไม่สบายใจที่เพิ่มขึ้นในหัวใจ เหมือนมีบางสิ่งที่อยู่ในอากาศรอบตัวเธอ มันแปลกประหลาด แต่ก็แฝงไปด้วยความรู้สึกที่บีบคั้น โลกใหม่ เธอถามกลับ ใช่ผู้หญิงคนนั้นตอบ การเดินออกจากที่เก่าของคุณไม่ใช่แค่การทิ้งอดีต มันคือการเปิดประตูไปสู่บางสิ่งที่ใหญ่กว่า และมันจะไม่ง่ายเลย เธอยังคงยืนมองผู้หญิงคนนั้นด้วยสายตาที่ไม่เข้าใจ ทุกคำพูดของผู้หญิงคนนั้นเหมือนการเตือนบางอย่างที่เธอไม่เคยรู้ แต่น้ำเสียงนั้นก็เหมือนกับการปลอบใจบางอย่างที่บอกว่าเธอไม่ต้องกลัว ฉัน ฉันไม่เข้าใจเธอพูดออกไป แต่ผู้หญิงคนนั้นแค่ยิ้ม และพยักหน้า มันไม่สำคัญหรอกว่าเธอจะเข้าใจตอนนี้ สิ่งที่สำคัญคือการที่เธอเริ่มต้นแล้ว การตัดสินใจของเธอในวันนี้ จะส่งผลถึงทุกสิ่งในอนาคต เธอจะมีพลังมากมายในมือ แต่ก็จะต้องแลกด้วยสิ่งที่เธอเคยรู้จัก เธอรู้สึกถึงความเครียดที่บีบคั้นในใจ เธอเคยคิดว่าเธอจะมีอำนาจเหนือทุกสิ่ง แต่ตอนนี้กลับรู้สึกว่ามันมีสิ่งที่เธอยังไม่สามารถควบคุมได้ โลกใหม่ที่พูดถึงนั้น มันจะเป็นอะไรที่ไม่สามารถคาดเดาได้เลย และสิ่งที่เธอต้องเผชิญอยู่ข้างหน้านั้น ไม่รู้จะดีหรือร้าย แต่มันก็เป็นสิ่งที่เธอเลือกเดินเอง ถ้าคุณพร้อมแล้วผู้หญิงคนนั้นพูดต่อ แค่ก้าวไปข้างหน้า และอย่าหันกลับมามอง เธอรู้สึกเหมือนการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดในชีวิตของเธอกำลังรออยู่ข้างหน้า สิ่งที่เคยเป็นการสูญเสีย กลับกลายเป็นโอกาสใหม่ เธอหายใจลึก และก้าวไปข้างหน้า โดยไม่หันกลับไปมองอีก เพราะเธอรู้ดีว่าเส้นทางใหม่ของเธอ เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเธอก้าวไปข้างหน้า ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น โลกที่เธอกำลังก้าวเข้าสู่มัน มันไม่เหมือนที่เคยรู้จักอีกต่อไป มันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และความท้าทายที่เธอไม่อาจคาดเดา เธอเดินผ่านผู้หญิงคนนั้นไป และรู้สึกถึงลมหายใจที่พัดมาเบาๆ เหมือนกับว่าโลกกำลังจับตามองเธออยู่ ไม่มีเสียงใดที่สามารถทำลายความเงียบสงัดนั้นได้ เธอกลับรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่อยู่ในอากาศ มันเหมือนกับว่าเธอกำลังมีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกถึงความกลัวที่แฝงอยู่ในใจ มันเป็นความรู้สึกที่แปลกประหลาด เหมือนกับการเดินไปในเส้นทางที่ไม่เคยรู้จัก แต่กลับรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่รออยู่ เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่เธอไม่สามารถอธิบายได้ บางทีอาจเป็นการเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ หรืออาจเป็นการเผชิญหน้ากับบางสิ่งที่เธอไม่พร้อม เมื่อเธอก้าวเดินไปข้างหน้า เสียงฝีเท้าของเธอก็ดังขึ้นในความเงียบ มันเหมือนกับว่าเส้นทางนี้กำลังเป็นของเธอแล้ว เธอไม่หันกลับไปมอง เพราะรู้ดีว่าอะไรที่เคยเป็นอดีต มันจะไม่กลับมาอีกแล้ว สิ่งที่เธอสามารถทำได้ คือตัดสินใจและก้าวไปข้างหน้า ในโลกใหม่ที่กำลังรอเธออยู่เธอยังคงก้าวไปข้างหน้า ในความเงียบที่เกือบจะเหมือนกับการเดินในความมืด ทุกย่างก้าวของเธอเหมือนการทิ้งสิ่งที่เคยเป็นไปแล้ว เธอรู้สึกถึงอิสระที่ยังคงปะปนไปกับความกลัว ไม่ใช่เพราะเธอไม่มั่นใจในตัวเอง แต่เพราะเธอรู้ดีว่าภาพที่เคยชัดเจนในชีวิตของเธอกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เธอคิดถึงคำพูดของผู้หญิงคนนั้น คุณจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป คำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังผูกพันเธอกับโลกนี้ เธอไม่แน่ใจว่าควรจะรู้สึกอย่างไร แต่สิ่งที่เธอรู้ก็คือ การก้าวเดินไปข้างหน้านั้น มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด ไม่มีอะไรมาผูกพันเธอให้กลับไปหาที่เก่าอีกครั้ง เธอหันไปมองไปรอบๆ และเห็นท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้นจากที่มืดมิด แต่ในความสว่างนั้นก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เธอรู้ว่าอนาคตของเธอยังเป็นปริศนา แต่ในใจลึกๆของเธอ เธอรู้ว่าเธอจะสามารถฝ่าฟันทุกอุปสรรคไปได้ สิ่งที่รออยู่ข้างหน้าไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เธอกลับรู้สึกถึงความพร้อมที่จะเผชิญมัน เธอก้าวไปข้างหน้า และในขณะที่เส้นทางข้างหน้ากำลังเปิดออก เธอก็รู้ว่าไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดยั้งเธอได้อีก เพราะตอนนี้ เธอได้ก้าวออกจากโลกเก่าไปแล้ว และสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า คือการเปลี่ยนแปลงที่เธอจะควบคุมได้ด้วยมือของตัวเองเธอเดินไปข้างหน้าโดยไม่หันกลับ เสียงลมพัดผ่านใบไม้ทำให้เธอรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้น ทุกย่างก้าวของเธอเหมือนจะขีดเส้นทางใหม่ให้ตัวเอง แต่ก็ยังรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งหมด เหมือนกับว่ามีบางอย่างที่กำลังรอเธออยู่ มันไม่ใช่แค่การเดินไปข้างหน้า แต่เป็นการเผชิญหน้ากับตัวตนที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน เธอเริ่มคิดถึงทุกสิ่งที่เธอทิ้งไว้ข้างหลัง ไม่ใช่แค่บ้านหลังนั้น ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ที่เสียหาย แต่เป็นทุกสิ่งที่เธอเคยยอมรับในชีวิต ตอนนี้มันไม่สำคัญอีกแล้ว เพราะเธอรู้ดีว่าเธอได้เลือกแล้ว การเลือกที่จะเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเอง และไม่ให้ใครมาเป็นคนกำหนดเส้นทางให้เธออีก เธอเดินไปอย่างมั่นคง เหมือนกับว่าเส้นทางข้างหน้าไม่มีอุปสรรคใดๆที่จะหยุดเธอได้ และท่ามกลางความเงียบ เธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านหลังอีกครั้ง มันไม่ใช่เสียงฝีเท้า แต่มันคือเสียงที่เธอรู้สึกถึงในจิตใจ เหมือนมีบางสิ่งที่ต้องการดึงเธอกลับไป เธอหยุดเดิน แต่ยังคงมองไปข้างหน้า และรู้ว่าเธอไม่สามารถหันหลังกลับได้อีก เพราะสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า คืออนาคตที่เธอเลือกเอง และในขณะนั้น เธอรู้ว่าเธอจะไม่ยอมให้สิ่งใดมาหยุดยั้งเธอได้ ไม่ว่าจะเป็นใครหรืออะไร เธอจะก้าวต่อไป และสร้างชีวิตใหม่ตามที่ใจของเธอต้องการเธอเดินต่อไปบนเส้นทางที่ไม่มีทางหวนกลับ เธอรู้ว่าทุกสิ่งที่เธอได้ทำไปแล้ว มันเป็นการเลือกที่ถูกต้องที่สุดในชีวิตของเธอ ตอนนี้เธอไม่ใช่แค่เจ้าของบ้านหลังนั้น แต่เป็นเจ้าของชีวิตของตัวเอง ทุกการตัดสินใจที่เธอทำในวันนี้ มันจะส่งผลต่ออนาคตที่เธอเลือกเอง ไม่ว่าจะเป็นการบริหารทรัพย์สมบัติ หรือการเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ เธอก็พร้อมที่จะยืนหยัด และสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมา ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อเธอเอง ทุกการเดินทางที่เธอทำ มันคือการเติบโตและการเปลี่ยนแปลง ที่เธอได้เลือกเองจากความกล้าหาญในใจ แม้จะยังคงมีคำถามและความไม่แน่นอน เธอก็พร้อมที่จะเผชิญมัน เพราะในที่สุด เธอก็รู้ว่าเธอไม่เคยโดดเดี่ยว และเส้นทางที่เธอเลือกเดิน จะไม่หยุดอยู่ที่จุดนี้ เพราะชีวิตของเธอ เป็นสิ่งที่เธอจะกำหนดเอง และเส้นทางที่รออยู่ข้างหน้า จะเป็นเรื่องราวใหม่ที่เธอจะเขียนเอง อย่างกล้าหาญและมั่นคง จบ